สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกท่าน นะครับมาพบกันกับสูตรนาทีทองนะครับเป็นเลขหวยชุดเดียวนั่นเองนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถูกกันทุกคนนะครับกับเลขที่ผมได้ส่งไปให้นะครับไปเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับมีทั้ง65มีทั้ง63นะครับถูกกันทุกคนนะครับ ก็แสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านนะครับและขอบคุณสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้กันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการคิดสูตรหวยชุดเดียวว่าคิดกันยังไงนะครับ สูตรชุดเดียวนะครับในแต่ละหลักนะครับจะมีอยู่2สูตรชนกันนะครับตัวอย่างหลักร้อยนะครับจะเป็นแบบนี้ นี่คือ2สูตรนะครับจะมีตัวหนึ่งที่ชนกันแบบนี้นะครับงวดนี้ชนเลข2นะครับออกไปที่หลักร้อยแบบนี้2 4 6นั่นเองนะครับ งวดนี้2สูตรชนที่เลข3นะครับออก3 2 4นะครับชนเลข8ออก8 5 2นะครับ ชนเลข8งวดที่ผ่านมานะครับเลข8จะอยู่หลักร้อยนะครับ8 6 5นั่นเอง นะครับนี่คือสูตรนาทีทองของเรานั่นเองนะครับหลัก10หลักหน่วยก็เช่นกันนะครับจะมี2สูตรและก็จะมีตัวเดียวที่ชนกัน หวยชุดเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการคิดการคำนวณกันนะครับ ตามสโลแกนของช่องเรานะครับเลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มาทุกคนสามารถคิดและทำเองได้นะครับ และช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับหรือว่าลอตเตอรี่เท่านั้นห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผม ก่อนที่เราจะมาดูการคำนวณนะครับเรามาดูเลขสรุปก่อนนะครับวันที่1กันยายนนะครับหลายๆท่านอาจจะคิดไม่ค่อยเป็นนะครับคำนวณไม่ค่อยเก่งหรือว่าไม่มีเวลาที่จะมาดูการคำนวณนะครับ หลักร้อยที่เราฟันธงนะครับ จะมีเลข6กับเลข7นะครับแต่เราเน้นไปที่เลข7ตัวเดียวนะครับเลข7ตัว6เป็นตัวรองนะครับแล้วนี่เป็นโครงสร้างตัวเลขทั้งหมดเป็นชุด3ตัวตรงนะครับ18ชุดนั่นเองนะครับแต่ทีนี้เลข18ชุดตัวนี้นะครับเราจะตัดเหลือแค่ชุดเดียวนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำกันยังไงนะครับ การคำนวณทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับถ้าดูแล้วไม่เข้าใจนะครับสงสัยนะครับ 0886274141 นะครับแอดไลน์มาปรึกษากันได้เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ID Line นะครับ หรือใครสะดวกโทรก็โทรได้เช่นกันนะครับจุดไหน ตำแหน่งไหนที่ สงสัยนะครับหรือไม่เข้าใจทักหรือมาสอบถามกันได้นะครับผม ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูงวดหน้านะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับทุกคนจะได้รู้จุดรู้ตำแหน่งในการบวกตัวเลขนั่นเองนะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่ผมจะยกครับออกมานะครับวันที่16กรกฎาคมนะครับ รางวัลที่1นะครับ2 4 5 3 2 4 2ตัวล่าง2 6นะครับแล้วเรานำเลขหน้าครั้งที่1ที่2นะครับมาคำนวณด้วยเลขท้ายเช่นกันแบบนี้ นะครับตรงนี้เรียงให้ถูกต้องนะครับ1ไว้2 2ไว้1ก็ไม่ได้นะครับเรียงให้ถูกต้อง นะครับ ไปดูตำแหน่งการคำนวณหลักร้อยก่อนนะครับ จุดแรกนะครับให้วงไปที่หลัก10 2ตัวล่างรัฐบาลตัวนี้ นะครับจุดต่อไปดูเลขท้ายครั้งที่1นะครับในตำแหน่งหลัก10หลักหน่วยนะครับในแต่ละหลักจะมีแค่3จุดแบบนี้ที่เราจะนำมาบวกกันนั่นเองนะครับ ไปดูที่หลัก10บ้างนะครับวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่1นะครับหลักร้อยรางวัลที่1และหลักร้อยครั้งที่1ของเลขท้ายนั่นเอง นะครับนี่คือหลัก10นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักพันรางวัลที่1นะครับหลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้าหลักหน่วยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเองนะครับนี่คือจุด สำคัญที่เราต้องจำนะครับในแต่ละหลักนะครับหลักร้อยใช้จุดนี้หลัก10ใช้จุดนี้หลักหน่วยใช้จุดนี้นะครับเราก็แค่นำตำแหน่งที่เราวงนะครับมาตั้งบวกกัน2 8 4นะครับ2บวก8บวก4นะครับแล้วก็จะมีเลขคงที่นะครับในตำแหน่งหลักร้อยจะเป็นเลข3ต้องบวกทุกครั้งนะครับเป็นปากกาสีแดงนะครับ ทีนี้ไปดูหลัก10บ้างนะครับ4 3 0นะครับ4บวก3บวก0นะครับส่วนตำแหน่งหลัก10เลขคงที่จะเป็นเลข7นะครับปากกาสีแดงต้องบวกทุกครั้งนะครับ5 5 4นะครับ5ไม่ใช่นะครับ5บวก5และบวก4นะครับแล้วเลขคงที่หลักหน่วยจะเป็นเลข6นั่นเองนะครับในแต่ละหลักเลขคงที่จะไม่เหมือนกันนะครับ เลขคงที่หลักร้อย3หลัก10 7หลักหน่วยเป็นเลข6นะครับตัวนี้เป็นเลข5นะครับตรงนี้ เราบวกเลขกันนะครับ2บวก8ได้10 10คือ0นั่นเองไม่มีตัวทดนะครับ14 4บวก3นะครับบวกเลขคงที่ได้เท่ากับเลข7นะครับ7เพิ่มเป็น8 8เพิ่มเป็น9แบบนี้ นะครับให้เพิ่มมาแค่3ตัวเท่านั้นนะครับครั้งละ1แต้มนะครับหลัก10ก็เช่นกันบวกกันได้7 7บวก0ได้7 7บวก7ได้เลขคงที่ได้เท่ากับเลข4 4เพิ่มเป็น5 5เพิ่มเป็น6แบบนี้เพิ่มครั้งละ1แต้มเหมือนกันนะครับ5บวก5ได้10นะครับ14 4บวก6ได้10คือ0นะครับ0เป็น1 1เป็น2แบบนี้ นะครับในแต่ละหลักนะครับสูตรที่1จะเพิ่มครั้งละ1แต้มนะครับทีนี้จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งเพื่อที่จะนำมาชนกันนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อน ให้วงไปที่ เลขหน้าครั้งที่1หลักร้อยนะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2ของเลขท้ายนั่นเองตัวนี้ บวกกัน2ครั้ง นะครับจำไม่ดีนะครับตรงนี้ต้องบวกกัน2ครั้งนะครับส่วนฝั่งหลัก10นะครับให้วงไปที่หลัก10นะครับหลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับหลัก10หลักหน่วย2ตัวรัฐบาลนั่นเองตรงนี้ นะครับวิธีการบวกก็ง่ายๆทำเหมือนกันนะครับ9 3 3มาตั้งบวกนะครับ9บวก3แล้วก็บวก3นั่นเองนะครับ ตัวนี้3กับ6นะครับ3บวก6นะครับ ตัวนี้2บวก6นะครับ2บวก6นะครับ เราไปบวกที่หลักร้อยก่อน 9บวก3 12นะครับ2บวก3จะได้5นะครับสูตรที่2ให้ทุกคนเพิ่มครั้งละ3แต้มได้8ได้11คือ1แบบนี้ นะครับทีนี้วิธีการเลือกตัวเลขนะครับ วิธีการเลือกตัวเลขเราไปดูหลักร้อยก่อนตัวไหนที่ซ้ำกันนะครับเราเลือกตัวนั้นออกมานะครับนี่คือเลขที่เราเลือกในตำแหน่งหลักร้อยคือเลข8นั่นเอง แบบนี้นะครับไปดูที่หลัก10บ้างนะครับหลัก10นะครับ3 6จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นเลข0นะครับตรงนี้นะครับส่วนหลักหน่วยจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าจะต้องมี3จุดแบบนี้ นะครับเราบวกกันนะครับ3บวก6ได้9 9บวก0ได้9นั่นเองเพิ่มครั้งละ3แต้มได้12แล้วก็ได้5นะครับสูตรที่2จะเพิ่มครั้งละ3แต้ม2บวก6ได้8 8บวก4 12นะครับ2เพิ่ม3ได้5เพิ่ม3ได้8แบบนี้ ทีนี้เรามาเลือกตัวที่ซ้ำกันนะครับหลัก10หลักร้อยได้แล้วนะครับเป็นเลข8หลัก10ได้เลข5นะครับตัวที่ซ้ำกันแบบนี้ นะครับส่วนหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับได้เลข2นะครับตัวที่ซ้ำกันนะครับก็คือเลข2นั่นเอง ครบนะครับทั้ง3หลักนะครับ8 5 2นะครับเป็นเลขชุดเดียวนั่นเองนะครับ8 5 แล้วก็2นะครับ2ตัวก็ตัด5 2แค่นั้นเอง ไปเลือกซื้อหวยรัฐบาลเลขชุดเดียวเป็นสูตรนาทีทองนั่นเองนะครับวันที่16กรกฎาคมออกวันที่1สิงหาคมนะครับ8 5 2นะครับแบบนี้เราสามารถลุ้นรางวัลที่1ได้เลยนะครับเพราะว่าออกตรงๆนั่นเองแบบนี้ นะครับผมงวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีกนะครับเราก็ไปจดข้อมูลที่กองสลากออกมาให้ถูกต้องนะครับในตำแหน่งหลักร้อยก็วงไปที่เดิมนะครับหลัก10 2ตัวล่างนะครับ เลขท้ายครั้งที่1นะครับหลัก10หลักหน่วยตรงนี้ นะครับไปดูที่หลัก10บ้างนะครับวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่1นะครับหลักร้อยรางวัลที่1นะครับและก็หลักร้อยครั้งที่1ของเลขท้ายนั่นเองนะครับหลักละ3จุดนะครับ ส่วนฝั่งหลักหน่วยก็วงไปที่หลักพันรางวัลที่1นะครับหลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้าหลักหน่วยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง นำตำแหน่งที่เราวงไว้มาบวกกัน5 9 1นะครับ5บวก9บวก1และอย่าลืมนะครับเลขคงที่ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับจะเป็นเลข3นั่นเองนะครับ ตัวนี้188นะครับ1บวก8บวก8นะครับเลขคงที่ในตำแหน่งหลัก10ก็จะเป็นเลข7นั่นเองทุกครั้งนะครับแบบนี้151นะครับ1บวก5และก็บวก1นะครับเลขคงที่ในตำแหน่งหลักหน่วยก็จะเป็นเลข6นั่นเองนะครับเลขคงที่ในแต่ละหลักนะครับ3 7 6นะครับจำไว้ให้ดีนะครับ บวกกันนะครับ5บวก9ได้14 4บวก1ได้5 5บวกเลขคงที่บวก3ได้8 8เป็น9 9เป็น0แบบนี้ เพิ่มครั้งละ1แต้มนะครับหลัก10 1บวก8ได้9 9บวก8 17 7บวกเลขคงที่ได้14นะครับ4เพิ่มเป็น5 5เพิ่มเป็น6เพิ่มครั้งละ1แต้มนะครับ1บวก5ได้6 6บวก1ได้7 7บวกเลขคงที่ได้13นั่นเองนะครับ3เป็น4 4เป็น5แบบนี้ นะครับในแต่ละหลักนะครับฝั่งสูตรที่1จะเป็นแบบนี้ ไปดูสูตรที่2ที่เราจะชนกันนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อน ให้วงไปที่หลักร้อยครั้งที่1นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2เลขท้ายนะครับ2ครั้งตรงนี้ ฝั่งหลัก10นะครับวงไปที่หลัก10หลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเองฝั่งหลักหน่วยวงไปที่หลัก10หลักหน่วย2ตัวล่างนั่นเอง นะครับเราก็นำ3จุดนี้นะครับมาตั้ง5 5 5บวกกัน นะครับ5บวก5แล้วก็บวก5นั่นเองนะครับส่วนหลัก10 1บวก2นะครับ ฝั่งหลักหน่วย5บวก0นะครับ5บวก0นะครับแต่ฝั่งหลัก10จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราต้องเพิ่มออกมานะครับเพราะจะมี3ตัวแบบนี้นะครับฝั่งหลักหน่วยก็เช่นกันนะครับงวดนี้จะเป็นเลข0ที่เพิ่มออกมานะครับผม รวมแต้มกันนะครับ5บวก5บวก5ได้15คือ5สูตรที่2เพิ่มครั้งละ3แต้มได้8ได้1แบบนี้ นะครับ สูตรนี้1บวก2บวก3นะครับได้เท่ากับเลข6นั่นเอง6เพิ่ม3ได้9เพิ่ม3 12นั่นเองนะครับ ฝั่งนี้5บวก5บวก5บวก0บวก0ได้5นะครับ5เป็น8 8เป็น1นะครับ สังเกตดีๆนะครับฝั่งสูตรที่1จะเพิ่มครั้งละ1แต้มนะครับทุกหลักเลยนะครับสูตรที่2ตัวตัดจะเพิ่มครั้งละ3แต้มนะครับ เรามาเลือกตัวเด่นออกมานะครับในแต่ละหลักนะครับ ฝั่งหลักร้อยนะครับจะเป็นเลข8ที่ชนกันนะครับฟันธงไปที่หลักร้อยนั่นเองนะครับ ฝั่งหลัก10นะครับที่ซ้ำกันคือเลข6นั่นเองจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ แบบนี้ ฝั่งหลักหน่วยที่ชนกันจะเป็นเลข5นั่นเองนะครับจะมีแค่ตัวเดียวแบบนี้ สรุปแล้วนะครับเลข3ตัวชุดเดียวจะเป็นเลข8 6 5นั่นเองนะครับ8 6แล้วก็5นะครับ2ตัวก็จะเป็น6 5นั่นเอง แค่นี้เองนะครับเลขชุดเดียวนะครับ1สิงหาคมนะครับออก16สิงหาคมนะครับ ออก8 6 5นั่นเองถ้าเราเลือกเลขถูกต้องนะครับในแต่ละหลักที่ชนกันหรือซ้ำกันออกมานะครับเลขชุดเดียวก็จะได้ประมาณนี้ และได้ประมาณนี้นั่นเอง นะครับผมทีนี้ทุกงวดนะครับเวลาเราคำนวณเสร็จแล้วนะครับเลขจะเหลือเลขจะเหลือชุดเดียวแบบนี้ได้นะครับเราต้องรู้จุดนี้นะครับฝั่งหลัก10ก็คือจุดสุดท้ายจุดนี้ฝั่งหลักหน่วยเช่นกันจุดนี้ฝั่งหลักร้อยครบแล้วนะครับทุกจุด นะครับเราต้องรู้จุดนี้นะครับ เลขถึงจะตัดเหลือแค่ชุดเดียวแบบนี้ตัวเดียวแบบนี้ จับได้หวย3ตัวชุดเดียวนะครับ ทีนี้ ที่มาทำให้ดูตรงนี้ผมไม่ได้มาชักชวนหรือว่าแนะนำให้ใครไปเล่นนะครับ ใครอยากได้สูตรหวยนาทีทองแบบนี้ไปคิดเองนะครับนำไปเสี่ยงหวยรัฐบาลนะครับ เราสามารถแอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 6274141 นั่นเองเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ID Line นะครับ หรือใครสะดวกโทรก็โทรได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับย้ำนะครับสูตรนี้เวลาคิดออกมาแล้วได้แค่ชุดเดียวเท่านั้นเองนะครับผม ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่1กันยายนนะครับงวดที่จะถึงนี้ครับในแต่ละหลักนะครับจะมีเลขตัวไหนบ้างนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อนนะครับให้วงไปที่หลัก10 2ตัวล่างนะครับจุดเดิมนะครับเลขท้ายครั้งที่1นะครับหลัก10หลักหน่วยตรงนี้ นะครับไปดูที่หลัก10บ้างนะครับวงไปที่หลักหมื่น ไปที่หลักร้อยนะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักพันรางวัลที่1หลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้าหลักหน่วยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง เรานำ3จุดในแต่ละหลักมาบวกกันนะครับ6 3 4มาบวกกันนะครับ6บวก3นะครับแล้วก็บวก4นะครับแล้วเลขคงที่ฝั่งหลักร้อยจะเป็นเลข3นั่นเองนะครับถ้าเป็นปากกาสีแดงนะครับจะเป็นเลขคงที่เราต้องใช้ทุกงวดนะครับ988นะครับ9บวก8บวก8นะครับเลขคงที่ของหลัก10จะเป็นเลข7นั่นเอง แบบนี้ นะครับหลักหน่วย4 2 4นะครับ4บวก2แล้วก็บวก4นะครับเลขคงที่หลักหน่วยจะเป็นเลข6นั่นเองนะครับ เราไปดูที่หลักร้อยก่อนนะครับ6บวก3ได้9 9บวก4 13นะครับ3บวก3เลขคงที่ได้เท่ากับเลข6นะครับ6เพิ่มเป็น7 7เพิ่มเป็น8นี่คือหลักร้อยวันที่1กันยายนนะครับ9บวก8 17 7บวก8 15 5บวกเลขคงที่เลข7ได้12ก็คือ2นะครับ2เพิ่มเป็น3 3เพิ่มเป็น4นี่คือหลัก10วันที่1กันยายนนะครับ4บวก2ได้6 6บวก4ได้10 10คือ0นั่นเองนะครับ0บวก6เลขคงที่ได้เท่ากับเลข6นะครับ6เป็น7 7เป็น8นี่คือหลักหน่วยวันที่1กันยายนนะครับ ทีนี้เราจะตัดเหลือตัวเดียวนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อน เราก็วงไปตรงนี้ หลักร้อยที่1นะครับหลักร้อยที่2เลขท้ายนะครับ2ครั้งแบบนี้ ฝั่งหลัก10ก็วงไปที่เลข8กับเลข9ตัวนี้หลัก10หลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนะครับ หลักหน่วยหลักสุดท้ายก็วงไปที่หลัก10หลักหน่วย2ตัวล่างนะครับ6 9 9บวกกันนะครับ6บวก9และบวก9นั่นเองนะครับ8บวก9นะครับแบบนี้นะครับ6บวก3นะครับ แบบนี้ เราจะไปดูที่หลักร้อยก่อนนะครับว่าเลขตัวไหนที่ซ้ำกันนะครับ6บวก9ได้15 5บวก9ได้14ก็คือ4นั่นเองเพิ่มครั้งละ3แต้มได้7ได้0นะครับ หลักร้อยที่เราฟันธงนะครับวันที่1กันยายนนะครับตัวที่ซ้ำกันคือเลข7นั่นเองนะครับ เลข7นะครับวันที่1กันยายนนะครับถ้าเราจะไปเลือกซื้อหวยรัฐบาลเลข7อยู่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ถ้าไปจับคู่หลัก 10 ก็คือ 2 3 4 ต้องมีนะครับ หลัก 10 6 7 8 นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้จะมีแค่ตัวเดียวนะครับที่เราเลือกออกมานะครับ เราต้องมีตัวที่ชนกันฝั่งนี้นะครับ เราต้องรู้อีกจุดหนึ่ง ตัวไหนมาวางนะครับ สูตรที่ส่งไปให้จะมีบอกนะครับ เลข 3 ตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่ซ้ำกันหรือว่าชนกันนั่นเองนะครับ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเลข 2 ตัวจับคู่กันนะครับ จับคู่กันเนี่ย3ตัวกับ 3 ตัวจะได้ 9 ชุดนะครับ 9 ชุดถ้ากลับไปกลับมาจะเป็น 18 คู่ 18 คู่ถ้าไปจับคู่กับหลักร้อยตัวนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ที่ผมจับคู่ไว้ให้ดูนะครับ แบบนี้ เลข 7 นี้เป็นหลักร้อยตัวเดียวนะครับ ส่วนหลัก 10 ก็จะเป็น 2 3 4 นะครับ เห็นไหมครับ 2 3 4 นะครับ ผมเรียงเอาไว้นะครับ หลักหน่วยจะเป็น 6 7 8 6 7 8 กลับตัวกลับไปกลับมาเป็น 18 ชุดนั่นเองนะครับ เลข 6 หลักร้อยเป็นตัวรองนะครับ ทีนี้เลขในกลุ่มนี้นะครับ เลขในกลุ่มนี้ทั้งหมดนี้ ถ้าเรารู้จุดนี้ จุดเดียวนะครับ สูตรที่ส่งไปให้จะมีบอกนะครับ เลขในกลุ่มนี้นะครับ เราจะมีแค่ชุดเดียวเท่านั้นที่เราดึงออกมานะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ จะมีเลขแค่ชุดเดียวนะครับ จะเป็นเลขตัวไหนนะครับ หลักร้อยจะเป็น 7 นะครับ จะเป็น 7 อะไรนะครับ แบบนี้แล้ว 2 ตัวก็เช่นกันจะเป็นเลขตัวไหนนะครับ เรารู้จุดนี้เราจะรู้ทันทีนะครับ เลขในกลุ่มนี้ จะมีแค่ชุดเดียวนะครับ สนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ 0886274141 เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับ หรือจะโทรมาก็ได้เบอร์นี้เป็นเบอร์โทรนะครับ เลขกลุ่มนี้ทำให้ดูก่อนออกแต่ออกไม่ออกไม่รู้นะครับ เป็นเรื่องของอนาคตเรามองไม่เห็นนะครับ แต่เรามีความมั่นใจว่าในกลุ่มนี้จะมีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับซื้อหวยรัฐบาลแบบรู้ที่ไปที่มานะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์นี้ สูตรที่ส่งไปให้จะมีคำอธิบายทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับ รวมถึงจุดนี้ด้วยนะครับ จะบอกไปด้วยนะครับหวยชุดเดียวนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับ เรามาลุ้นกันวันที่ 1 กันยายนนะครับ ชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ท้ายสุดสุดท้ายนะครับ ต้องกล่าวกันว่าโชคดีนะครับ ไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนนะครับ สวัสดีครับ